สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ในเกม Leap Over the Rainbow เกมมือถือ Action RPG ภาพสไตล์อนิเมะ เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android ทาง X7 Game ได้ทำการแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 648 หยวน หรือประมาณ 3,000 บาทไทย แจกทุกวันนะครับแล้วก็แจก gift code item ทุกวัน แจกตัวละครทุกวัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดของเกม Leap Over the Rainbow นะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงิน 90% ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี 648 หยวน หรือประมาณ 3,000 บาทไทยรับทุกวันนะครับ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด 13 gift code นะครับผมนะ เป็นโค้ดที่ Exclusive ทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถนำไปกรอกได้ที่เกมได้เลยครับผมรับของรางวัลมากมายนะครับ ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่า Open ครับ กดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Leap Over the Rainbow แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ X7 Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 648 หยวน หรือประมาณ 3,000 บาทไทยนะผมรับได้ตรงนี้ สวัสดิการครับ คูปองนี่เลยนะครับผมนี่แจกทุกวันนะนี่ครับ 648 หยวนเนาะเราสามารถนำคูปองในส่วนนี้ไปซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คนะครับที่อยู่ในเกมเนาะแล้วก็แจก gift code ของผมนี่เลยนะครับ แจกเยอะมากนะครับ บอกเลยนะเกมนี้ สายฟรีเล่นได้สบายๆนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผม สำหรับเกมนี้ผมเราสามารถ จัดทีมได้สูงสุด 3 ตัวละครนะครับทุกคนนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
นะครับ สำหรับตัวละครเกมนี้ก็ จะแบ่งเป็นธาตุเนาะมีธาตุไฟน้ำแข็งสายฟ้าธาตุลมนะครับผมนะ แล้วก็อาชีพของตัวละครก็จะมี หลักๆเลยก็คือสาย support สาย การทำลายสายโจมตีอะไรพวกนี้นะผมเนาะอ่านได้ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี ปฏิกิริยาของธาตุด้วยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ สำหรับที่การเล่นครับผมมาที่สโมสรตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ เนื้อเรื่องตรงนี้ เกมนี้เราจะเล่นผ่านบทต่างๆนะครับผมนะอันนี้ผมอยู่ที่บทที่2นะครับกดติ๊กเข้าไป มันจะมีระดับปกติแล้วก็ความยากนะผมนะมี2ระดับนะครับ ผมจะใส่เป็นธาตุน้ำแข็งนะผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ กดเริ่มต่อสู้ได้เลย เรามาเล่นดูผมสำหรับเกมนี้นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะผมเนาะภาพสไตล์อนิเมะนี่ครับกด ระบบ auto ได้เลยครับผมเนี่ย ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูระบบ skill นะครับเนี่ยฟันข้างหน้าก็กด ย้ำๆได้เลยครับผมแล้วก็กดชาร์จ skill นะครับเราสามารถ สลับ ตัวได้นะครับผมเนี่ยกดได้เลยครับผมนี่ออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมด3ตัวเนาะโอเคกดปุ่ม auto ได้เลยครับผม นี่ครับภาพสวยครับผมบอกเลยนะเกมนี้นะครับมี combo skill ด้วยนะทุกคนเห็นไหม นี่เอฟเฟกต์ครับผมลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนว Action RPG ภาพสไตล์อนิเมะนะครับผมนะ เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม แล้วก็แจก คูปองบัตรเติมเงินด้วยนะ648หยวนประมาณ 3,000 บาทไทยนะคนนี่ฉากตอนใช้ ultimate นะครับผม นี่ สลับต่อสู้ครับผม ใช้ ultimate นี่ครับ ผมเล่นเป็นธาตุน้ำแข็งนะทุกคนนะ บอกเลยครับผมฟาร์มของโคตรง่ายนะครับผมนะ ฟาร์มแต่ละด่านนะครับ skill นะครับ มันจะมีให้เราใช้แค่2 skill นะผมในช่วงแรกเนาะให้เราไปอัพดาวพวกตัวละครเอาผมมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ skill ของตัวละครเนาะ นี่ เดินหน้าต่อไปครับผมเราปล่อย auto ได้เลยครับผมหรือว่าใครจะเล่นมือก็เล่นได้นะ จะสนุกไปอีกแบบนะครับผมอาจเจอบอสครับผมด่านนี้ skill ไปครับ สลับออกมาก่อนอ้าว เรียบร้อยครับผม dead เลยนะครับ ปล่อย ultimate เข้าไปครับ ผมว่าบอสด่านนี้น่าจะตึงอยู่นะทุกคนนะ โอ้โห ตึงจัดครับผม ติดแช่แข็งไปดิ ฟาดไป เรียบร้อยครับผม โคตรมันนะผมบอกเลยถ้าใครเล่นมือนะครับ นี่ น้องคนนี้โคตรน่ารักครับผม พอเราชนะก็จะรับ XP เนาะแล้วก็ได้รับพวกไอเทมต่างๆที่จะ drop ในด่านนั้นนะครับผม ลง dungeon ตรงนี้นะครับผมความท้าทายเนาะอันนี้ก็จะเป็นการหาทรัพยากรต่างๆนะครับ ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครของผมมาที่ผู้มีพลังจิตตรงนี้ครับนี่เลยนะครับผมมาที่ การพัฒนาครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวละคร ที่ผมมีอยู่ในทีมนะครับผมนะ นี่นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นระดับ ความหายากเนาะนี่เลยครับผมสูงสุดก็จะเป็นการ์ดสีส้มนะครับตัวละคร5ดาวเนาะ หายากมากผมบอกเลยนะ หาได้จากตู้กาชาแค่นั้นนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับผมมาที่ การฝึกอบรมครับนี่ก็จะมีการเลื่อนระดับเนาะ ก็จะเป็นการอัพเลเวลนะครับผมก็จะใช้ตัว XP นะครับเราหาได้จากลง dungeon หรือว่าการผ่านด่านนะครับอัพได้เลยครับผม แล้วก็ อาจจะเป็นการ ตื่นขึ้นหรือว่าการอัพดาวนะครับผมตรงนี้เนาะหาตัวซ้ำมาครับแล้วก็เป็น skill เนาะระบบอัพ skill อะไรต่างๆนะครับผมนี่ skill passive skill ultimate อะไรพวกนี้นะครับผมเราสามารถกดอัพได้เลยนะครับ แล้วก็ความทรงจำตรงนี้ครับผมเราสามารถใส่การ์ดความทรงจำได้นะผมมันจะบวกค่า stat แล้วก็ เอฟเฟกต์ skill ให้เราด้วยนะครับผมเนาะแต่ละการ์ดมันก็จะมีเอฟเฟกต์ skill ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเสริมพลัง การ์ด ความทรงจำได้ด้วยนะครับผม หัวใจสีสันตรงนี้ก็จะเป็นการสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เครื่องรางอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ โคกาวะชิออนนะครับผมระดับ5ดาวนะ ตัวนี้นะครับเรามาเล่นดูครับผมนะ แล้วก็จะมีระบบกาชาปองผมที่การติดตามตรงนี้นี่ครับผม กาชาปองครับผม มันจะมีอยู่4ตู้เนาะตอนแรกนะครับผมมันจะเป็นตู้น้อง ที่ถือร่มเมื่อกี้นะครับผม น้องคนนี้นะครับโคกาวะ ชิออนนะครับผมเนาะอันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะเปิด20โลจะได้รับเลยนะครับผมแล้วก็ จะเป็นตู้ที่การันตีตัวละครหน้าตู้เนาะสุ่ม80ครั้งการันตีแน่นอนครับผมจะใช้เป็นตัวกาชาสีฟ้าในการเปิดนะครับ ให้เรามาเปิดตู้นี้ก็ได้ครับผมมันจะการันตีตัวละคร5ดาวอยู่นะครับผมนะ แต่อันนี้มันไม่บอกนะทุกคนว่าเราต้องสุ่มครบกี่ครั้ง300ครั้งหรือเปล่านี่ อ๋อ300ครั้งจะเลือกได้นะทุกคนนะ โอเคครับผมเรามีอยู่28ใบครับผมมาเปิดดูครับโอเคไป แอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะ กด skip ไปเลยนะ เฮ้ย5ดาวออกครับทุกคน ได้ใครครับ โอ้โห ตัวซ้ำครับผม ชิออนนะครับ มาอีกแล้ว โอเคอยู่ครับผม ปั้นใช้ยาวครับแบบนี้ โอเค อีก10ใบ ปึ๊บ ได้ใคร โอ้โห จะได้เป็นการ์ดความทรงจำเนาะ โอเค เปิดอีก10ใบ ได้ไหม เฮ้ย ขึ้นแบบนี้ โอ้โห ไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับผมลองมาเปิดดูนะครับสำหรับกาชาปองไม่เกลือครับผมบอกเลย แล้วก็จะมีระบบ Arena PP อะไรพวกนี้อยู่เนาะตีบงตีบอสครับผมเราเล่นไปเรื่อยมันก็จะปลดล็อกให้เราเองนะครับ ระบบกิลอะไรพวกนี้มีหมดเนาะ แล้วก็จะเป็นภารกิจประจำวันอะไรพวกนี้นะผมลองมาทำดูนะครับการฝึกอบรมเนาะนี่ครับ จะเป็นการฝึกอบรมของอาชีพต่างๆนะผมนะ นะครับ ลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกมนี้ แล้วก็ x7 Game ก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับนี่เพิ่มความเร็วเกมนะ แนะนำให้ใช้เลยครับผมใช้ฟังก์ชันนี้แล้วก็เปิด auto ได้เลยนะครับพัฒนาโคตรไวแล้วก็จะเป็นฟังก์ชัน booster คลิกอัตโนมัตินะครับแล้วก็แจก gift code เนาะตรงนี้ สวัสดิการ รหัสคูปองตรงนี้นะครับ ให้เราคัดลอกแล้วก็ไปเติม ที่ กรอก gift code ได้เลยครับผม กดตรงนี้ก็ได้ขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะโค้ดเติมยังไงใช่ไหมครับผมมาที่นี่ครับรูปโปรไฟล์ ใช่ไหม รูปโปรไฟล์อ๋อไม่ใช่ครับผมมาที่ เมนูตรงนี้ ก็จุด3จุดรหัสแรกครับนี่กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม คัดลอกวางได้เลยนะครับ แล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินเนาะ648หยวน 3,000 บาทไทยแจกทุกวันนะครับ ให้เราซื้อแพ็คที่ต้องการที่จะซื้อได้เลยนะครับผมขออนุญาต สอนวิธีการซื้อแล้วกันเนาะบางคนอาจจะ ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับผม โอเค ให้เลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับ โอเคนี่ครับผม แพ็ค6หยวนกดติ๊กเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเติมเงินแบบนี้ใช่ไหมครับผมนี่เห็นไหมครับมันก็จะใช้คูปองบัตรเติมเงินของเราฟรีเลยนะครับผมใช้ให้เราอัตโนมัติเลยเนาะกดติ๊ก กดยืนยันครับกดชำระเงิน แค่นี้เองครับผมวิธีการใช้บัตรเติมเงินฟรีนะครับ ใช้ให้ครบนะ648หยวนผมแจกทุกวันนะครับ ใช้ไม่หมดพรุ่งนี้ก็แจกใหม่นะครับแค่นี้เองนะ ลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม Leap Over the Rainbow นะครับผมเกมแนว Action RPG นะครับ เปิดใหม่นะของค่าย x7 Game นะภาพสไตล์อนิเมะนะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะ เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับ iOS และ Android นะครับ แจกของโคตรเยอะบอกเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ